ครับผมสวัสดีครับพี่น้องนะครับ พามาชม พ่อแม่พันธุ์นะครับพ่อแม่พันธุ์ไก่นะครับไก่ชุดนี้นะครับเป็นการเตรียมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับซึ่งอายุสิประมาณสี่เดือนกว่านะครับสี่เดือนกว่าเพิ่งจับมาเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ไก่จะบ่ทันได้ออกไข่นะครับชุดนี้ก็เลยพามาชมนะครับพามาชมไก่นะครับผม พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เตรียมไว้นะครับเตรียมที่จะทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แต่ไก่ชุดนี้เพิ่งอายุสี่เดือนกว่านะครับ เราเตรียมมาเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพื่อที่ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับผมไก่ก็เลยเลยท่านได้ออกไข่ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งว่าการที่เฮาสิเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเฮาจะต้องนำไก่ขาวไก่สาวนะครับพี่น้องเน้นว่าเป็นไก่สาวบ่แม่นว่าเฮาไปซื้อไก่ที่เพิ่นมันออกไข่แล้วนะครับพอเฮานำมาเลี้ยงอายุการออกไข่เขาก็สิน้อยนะครับผม สั้นลงนะครับดังนั้นถ้าผู้ใดที่มือใหม่หัดเลี้ยงสิเลี้ยงไก่ อ่าเฮ็ดไก่บ้านเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยเฮาจะต้องนำไก่สาวนะครับไก่สาวหรือไก่รุ่นมาเลี้ยงไว้เองนะครับ เพื่อที่เฮาสิได้มี อ่าเพื่อที่เฮาสิได้มีอายุการออกไข่ของไก่บ้านหลายขึ้นหลายขึ้นนะครับผม นะครับ อันนี้คือไก่สี่เดือนกว่านะครับยังบ่ทันได้ออกไข่นะ โรงเรือนนะครับโรงเรือนกะจิอันนี้เลี้ยงเลี้ยงแบบ กึ่งขังกึ่งปล่อยคือกันนะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้สิเป็นโรงเรือนนะครับ นี่ครับโรงเรือนเพิ่นก็ตีไม้ตะข่ายนะครับข้างบนเป็นสังกะสีเป็นโครงไม้นะครับผม แล้วเขาก็จะมีนะครับบริเวณคุยเคียด้านนี้นะครับ บริเวณคุยเคียด้านนี้นะครับผม นี่นะครับ ให้ไก่ได้มีบริเวณคุยเคียด้านนี้ก็สิเป็นเล้านอนของเขานอนตอนกลางคืนนะครับผมอันนี้คือ อ่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่นะครับ อัตราส่วนระหว่าง พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์สิอยู่ที่สิบตัวนะครับพ่อพันธุ์สิอยู่ที่หนึ่งตัวนะครับผม นี่นะครับ แต่เน้นว่าเรานี้ยังบ่ไข่นะครับพี่น้อง ยังไม่ไข่นะครับผม อันนี้เป็นการเตรียมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผม เพื่อที่เสไก่ไข่ไก่ชุดนี้นะสิไข่ในช่วงปลายปีนะครับ ประมาณพฤศจิกาธันวานะครับ แต่ว่าอ่าเฮาเรียกแยกออกมาเพื่อที่จะเลี้ยงเพื่อที่เตรียมนะครับ ให้เขาได้คุ้นชินกับอ่า เหล่าที่เขาอยู่นะครับ ถ้าเขาคุ้นชินแล้วเขาก็สิ อ่ารีแลกซ์คลายเครียดนะครับผม เขาก็สิเลี้ยงจะเจริญเติบโตเร็วนะครับสำหรับอาหารไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราจะบ่เน้นการขุนนะครับเราจะเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ หรือกึ่ง ลดต้นทุนนะครับ เพราะว่าการเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราบ่ได้เลี้ยงให้เขาอ้วน หรือเจริญเติบโตเร็ว เพียงแต่ว่าให้เน้นให้เขาแข็งแรงนะครับ ให้เขาแข็งแรงนะครับผม เขาก็กำลังกินอาหารนะครับผม เดี๋ยวผ้านี่ครับโรงเรือนจะเป็นประมาณนี้นะครับผม เพิ่นกำลังเอา อาหารมานะครับ เดี๋ยวพาหลอดไปเบื้องด้านนี้นะ นี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผมไก่ชุดนี้อยู่ประมาณสี่เดือนนะครับผม มาชมไก่กินอาหารนะครับ ย้อนแสงนะครับ สาเหตุที่เราเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เองก็คือเพื่อที่จะลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนของการขุนไก่ นะครับ ได้หลายนะครับ ถ้าเราผลิตลูกไก่ได้เองนะครับผม อันนี้คือแม่พันธุ์ไก่ไข่มุกอีสานนะครับ นี่สีขาวๆนี่นะครับ อันนี้คือแม่พันธุ์ไก่ไข่มุกอีสานนะครับ ขนก็สีขาวนะครับ อืม คันชุดนี้ออกไข่ก็คือเต็มตู้พอดีอะนี่ ประมาณพฤศจิกา ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิจากกันไปแล้วนะครับสำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ My Travel Farm ให้ได้เฮ็ดคลิปดีๆเผยแพร่คลิปดีๆอย่างซี้ต่อๆไปนะครับผม ก่อนจากกันไปเดี๋ยวซุ่มไก่กินอาหารให้เบิ่งนะครับ แม่ขาวนี่คือแม่พันธุ์ไก่ไข่มุกอีสานนะครับ ไปกันแล้วครับผมสวัสดีครับ